โอ้ยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้านะครับผม FC นะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมน้องต้นอ้อผมเนาะ นะครับโอ้ดอกบัวยามมื้อเช้านะครับผม ตื่นมาดูดอกบัวตอนเช้านะครับผม นี่น้องออท่านได้ลุกอยู่ ปล่อยให้ลูกสาวพักผ่อนตามสบายใจนะครับผม นะครับผมส่วนเฮากะสิมาเฮ็ด ทำงานนะครับผม เดี๋ยวสิไปให้เฮียเป็ดเฮียไก่อีกนะครับผมเดี๋ยว ไปให้อาหารเป็ดไก่ก่อนนะครับผมเพราะว่าตื่นมาแต่เช้าแล้ว ยังไม่เห็นตาทนลุกมาเลยนะครับตาทนน่าจะไม่สบายนะครับผม เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้สิพาพ่อไปหาหมอก่อนสิไปส่งน้องต้นอ้อนะครับผมเนาะ <coughs> ไปให้อาหารเป็ดไก่ก่อนค่อยมาหดน้ำต้นไม้นะครับผมเนาะ ก็คือ ช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับผมต้นไม้ก็เลยต้องรดน้ำต้นไม้นะ ช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับอธิบายให้ฟังก่อน ถามว่าโอ้ฝนบ่ตกบ่นะแม่นครับฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับผมเนาะดินก็เริ่มแห้งนะครับผม อากาศก็เริ่มเย็นสบายสบายอากาศช่วงเช้าเย็นสบายสบายนะครับผม นี่ครับผม ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า เฮ็ดเวียกครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับบ้านน้อยหลังนี้นะครับผม นี่ ทำงาน ก็ ตั้งแต่เช้านะครับที่เราตื่นขึ้นมาก็ตาทนยังไม่ลุกนะครับผม ตาทนยังทันได้ตื่น นะ เดี๋ยวค่อยสิมาหดน้ำต้นไม้นะครับผม นะ ก็ เฮ็ดไปครับผม บ้านเฮานะครับผม โอ้ยถ้าบ่อยู่เนี่ยผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เนาะบัดทีนี้เนาะ ถ้าไปส่งน้องต้นอ้อเนาะ บัดนี้ก็สิห่วงบ้านอีกแล้วบัดทีนี้ ทั้งเป็ดทั้งไก่ นะ ไป นี่เป็ดไก่ตะเช้าแล้ว อ่ะ ไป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 กินเงี้ย เมื่อเช้านี้ตาทน น่าจะ คือยังไม่เห็นตาทน ลุกมานะครับผมเนาะ ตาทนท่านได้ตื่นขึ้นมาแล้วครับผมเนาะท่านได้ตื่นนะครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไปตักอาหารเอ๊ะ หรือว่ามาแล้ววะ ยังตาทนยังไม่ได้มาให้อาหาร อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ คอยกะสิตักเอาห้ำกัน เอาตักเอาลำ ในกระป๋องก่อน ก็ มาด้านนี้ก่อนนะครับผมนี่ห่าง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  นะครับผม ตื่นเช้ามากเลยสิละเออพลหานไปละ ซุ่มขี้ดื้อนะ ซุ่มขี้ดื้อไง ก็ ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อเด้อ เป็ดไก่ เด้อครับเด้อ ข่อยขายเบิดแล้วนี่งานนี่ ข่อยบ่เอาไว้ดอก ขายขาย โอ้ไก่น้อย คนออกมาจับไก่น้อยตัวนี้สิ ไปทางพุ่นต่อ ก็ คือให้รำแล้วก็เอา ดู ไอ้พวกขี้กลัวเอ้ย ให้รำแล้วก็เอาเข้าไปโรยหน้านะครับผม นี่นะครับผม เป็ดไก่นะ นี่ไก่น้อย ไก่น้อย เป็ดไก่นะ โอ้ ไข่ห่าน ไข่ห่าน ไก่น้อย เมื่อวานน้องต้นอ้อมาจับเล่นอยู่ เดี๋ยวข่อยรดน้ำต้นไม้นี่กันเด้อ รดน้ำต้นไม้ต้นไอ้มังคุดก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ต้นละมุด เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ต้นละมุดก่อน อยู่ข้างในนี่ก่อน ข่อยย่างมาแล้วย่างหนีนะฮาน ข่อยย่างมามันย่างหนีนะฮาน
ผมว่ามันเกี่ยวเลยมันตั้งเงี้ยเกี่ยวแรงเกี่ยวไง มันอยู่เฉยกันเลยมากมา
เออ ครับผม ฮะ มันก็กินแน่แล้วล่ะเนาะคือ พอจะทนมาแล้ว อ่ะเบิ้ง นะครับ นะครับผม ห่าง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  ห่าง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  พอจะทนมาแล้วนะฮะเฮ้าออก โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม